มา1ออก1 1อันนี้คืองวดนี้นะครับเลข2เลข6เลข4เลข0มาแน่นอน1ตัวนะครับ งวดนี้ตัวไหนจะมา2 6 4แล้วก็0งวดนี้รัฐบาลนะถ้าไม่รู้ว่าชอบเหมือนผมหรือเปล่างวดนี้เลขปีนี้รัฐบาลชอบหลบเลขอั้น ผมบอกแล้วผมบอกตั้งแต่ต้นปีแล้วปีนี้อาจจะไหลเบิ้ลแล้วก็ตามที่ผมคาดการเลย งวดนี้ก็ระวังเบิ้ลผมบอกแล้วถ้างวดนี้เบิ้ลนะผมชอบ44ผมบอกไปคือผมปล่อยไปแล้ว1ตัวก็คือให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่44ผมปล่อยไปให้ตั้งแต่นี่ ผมให้ตั้งแต่วันที่10แล้ววันนี้ผมให้จะให้ชุดเต็ม นี่ครับที่ผมให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่44ไว้เพราะว่าเลขมันออกวันพระ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเบิ้ลไม่เบิ้ลแต่ผมบอกอย่างนี้ผมบอกคืออันนี้เป็นแล้วแต่ใช้วิจารณญาณนะครับก็คือว่า ปีนี้มันไหลเบิ้ลถ้าแม่สังเกตดูได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปย้อนดูกันดูขอย้อนดูนะว่าปีนี้เบิ้ลออกอะไรบ้าง เราดูในจอใหญ่ๆเนี่ยแหละนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาก่อน ขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะฝากติดตามเพจนี้ด้วย ระวังเพจปลอมนะครับไม่มี ตอนนี้ไม่ได้ปักลิงก์อะไรเลยทั้งสิ้นนะแต่ที่เป็นก็คือเป็นกลุ่มบ้านของผมเองนะครับก็คือใครยังไม่กดก็กดไว้อยากจะเข้ากลุ่มอะไรนี่คือของจริงของแท้แน่นอนครับ หวยไทย <coughs> วันนี้บอกรักแม่กันหรือยัง อ่ะนี่มาดูวันนี้ ปีนี้ไหลเบิ้ลมากเลยศูนย์ก็ยังมาดีนะครับศูนย์ก็ยังมาดีเอาเรามาดู ตั้งแต่งวดวันที่17 มกราเรามาดูว่าปีนี้มันมาเบิ้ลกี่รอบแล้วนี่คือเลข10ออก17กรกฎาคม17มกรานะครับออก47ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเบิ้ลเห็นไหมครับมา55มา99มา11ปีนี้มาแรงมากนะครับมา55มา99มา11แล้วบนมีเบิ้ลไหม บนก็มาครับ11มา2มา11นี่มา2รอบแล้ว11มา2รอบแล้วแต่ใจอยากให้ออก88ด้วย88ไม่ออกนานแล้วจะออก88ไหม แต่ถ้าเบิ้ลมาชอบ44งวดนี้ครับ งวดนี้รัฐบาลรบกวนดูให้หน่อยค่ะพิมพ์มาเลยแม่บางทีคนเอฟเยอะแล้ว มันไม่ดูดทักแชทก็ได้นะครับลองพิมพ์ใหม่ก็ได้อะผมให้แม่แคปแล้ว งวดนี้รัฐบาลผมให้เด่น2นะแม่กับ4ผมฟัน4โอนตังไปแล้วทางเฟซยังไม่มีคนอ่านเลยเดี๋ยวบอกให้แอดมินอ่านให้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเรียกแอดมินก่อนนะแอดมินยังอยู่ไหมนี่ แป๊บนึงนะ แอดมินช่วยดูแชท ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าตักเยอะ รอแป๊บหนึ่งนะแม่ <coughs> จะ500แล้ว500แล้วเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะแป๊บหนึ่ง จะปล่อยแล้วนะ509คนแล้วป้าดคนเบื้องหลาย โอนตังไปแล้วทางเฟซปู่ให้รวยมา งวดนี้เรามาดูกันว่าตัวอัดผมให้อัดตัวไหน เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ งวดนี้รัฐบาลสวัสดี514คนนะครับ คนเบื้องหลายอีหลี รัฐบาลงวดนี้นะผิดถูกขออภัยนะผมให้2กับ4ผมฟัน4นะผมเจาะ25 28 40 47นะครับ3ตัวผมให้422นะครับ240เม็ดเดียวผมให้264แม่ตัดเล่นก็ได้นะครับ26 24 64อัดหนักไปที่29นะงวดนี้อัด29นะอัดไป29แล้วก็อัด46ตรงใจใครก็ซื้อนะครับซื้อไปเลยเลขไม่อั้นแน่นอน เพราะเราไม่ใช่คนดังนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่คนดังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแม่อยากตามแม่ก็ตามนะครับผมให้เป็นแค่แนวทางแต่ถ้าใครคิดว่าถูกโฉลกกับผม ชอบอยากดูอยากซื้อของแม่เอกนี่แหละ F ทูบระบบไม่ดูดพิมพ์ทอทง7แม่ ทักแชทก็ได้ครับเพราะว่าคน F เยอะถ้าคน F เยอะแล้วระบบมันไม่ดูดนะครับลองทักลองเอาใหม่ ทักใหม่ครับ F ใหม่ F ใหม่เลย เพราะถ้า F กันเยอะแล้วระบบมัน error นะครับ มันดูดแต่มันดูดช้านะครับ ไม่ดังแล้วนะครับตอนนี้ก็คืออยู่แบบสมถะนะครับก็คือให้คนอื่นดังบ้างนะครับ แต่งวดนี้นะชอบ46อ่ะให้ดูลอตเตอรี่ทีนี้ไม่ต้องลีลา นี่คือลอตเตอรี่ที่ชอบที่ซื้อมางวดนี้แต่งวดนี้ชอบ4แต่ผมไม่รู้ว่า4จะมาหรือไม่มานะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าคือชอบอ่ะมันทำได้2กับ4ครับ2กับ4แต่ผมบอกนะเลขอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวนะใครอยากให้ดาวเป็นกำลังใจก็ให้ได้นะขอบคุณ10ดวงดาวด้วย แต่ผมจะบอกนะเลขที่น่ากลัวสำหรับงวดนี้คือเลข0อาจจะเอามาทำเป็นสายด่วนนะครับจะมา40ไหมจะมา20ไหมอย่างที่ผมบอกถ้า0มางวดนี้อยากให้ออก40 20 60นะครับ ใช่ใช่0ก็น่ากลัวนะแต่เพราะว่าผมว่าต้องมี2อ่ะไม่2ก็4งวดนี้ก็ขอให้เจาะเข้าแล้วกันงวดที่แล้วไม่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ แต่ปีนี้เบิ้ลบ่อยมาก กลัวจะเบิ้ลบนอยู่วันนี้44หรือเปล่า หรือ22ครับ งวดที่แล้วปีที่แล้วแตก3ตัวปีนี้จะแตก3ตัวหรือเปล่า อันนี้ ไม่คาดเดาครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ นี่ อันนี้คือลอตเตอรี่นะ ก็จะมี44นะครับมี04มี46มี44มี02 20 64 46ไม่รู้อะแต่คือผมชอบแม่งวดนี้คือผมชอบส่วนตัวผมชอบ46แต่ถ้า0มาผมบอกไปแล้วนะถ้า0มา อยากให้ออก02 04แล้วก็06อันนี้อีกชุดหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าคือชอบ4ครับงวดนี้ชอบ4คือ4มันไม่ออกนานแล้วอ่ะแต่คือไม่แน่ไม่นอนหรอกครับจริงแต่ถ้าเบิ้ลมา4422เน้น44ไป นี่ เห็นไหมผมจะเน้น6446แล้วก็2442แล้วก็มีเบิ้ลนี่ครับ โอเคครับขอบคุณคนที่เข้ามาดูติดตามรับชมด้วยนะครับใคร F อะไรไม่ติดก็ทักแชทนะก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะวันนี้เป็นวันแม่อย่าลืมบอกรักแม่ด้วยนะครับส่วนใครไม่มีแม่แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็คือแม่ก็มองเราอยู่บนฟากฟ้าแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะก็จะทำก็คือจะ ทำให้เต็มที่ในทุกๆวันนะครับถึงแม้ว่าใครจะชอบใครไม่ชอบก็ตามนะเพราะว่า มันเป็นธรรมดาของมนุษย์โลกนะก็คือคนมักกะยังคนสังกะหลายนะเพราะฉะนั้นเราก็จะสนใจคนที่ชอบเรานะใครไม่ชอบเราก็ปล่อยผ่านไปนะครับก็ งวดนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันสีมงคลคือสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะครับสำหรับเลขที่จะออกวันพระวันที่16นะครับก็ขอให้ เฮงๆรวยๆขอให้ปังๆขอให้ได้มีโชคขอให้ได้มีลาภนะครับก็ไลฟ์นี้ผมก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้เฮงสุดท้ายนะผมขอบารมีจากองค์ปู่ศรีสุโธบารมีจากแม่ศรีปทุมมานะบารมีจากองค์ปู่นิลการบารมีจากองค์พญานาคทุกเหล่าทุกตระกูลนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือนะครับช่วยให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภได้ขอให้เราได้มีโชคมีลาภร่วมกันเฮงๆรวยๆปังๆวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีโชคมีชัยนะครับ เลขกำลังวันมี2